เขียนแบบวิศวกรรมหนึ่งนะครับบทที่หนึ่งพื้นฐานการเขียนแบบวิศวกรรม ตอนที่สิบสองการใช้งานเครื่องมือต่างๆในการเขียนแบบนะครับภาคที่แปดแล้ว บทนี้ส่วนนี้เราจะพูดถึงกระดาษและก็เทปกาวนะครับกระดาษและเทปกาว ก็วิธีติดตั้งกระดาษก่อนนะยังไม่ได้พูดถึงชนิดกระดาษเขียนแบบนะครับเอาเป็นวิธีติดตั้งเขาก่อน สมมุติอันนี้เป็นโต๊ะนะครับเป็นพื้นโต๊ะนะครับเราก็เอากระดาษมาวางก่อนนะครับวางเพื่อติดตั้งทำไมต้องติดตั้งขนาดนั้น เพื่อให้มันได้ระดับนั่นเองนะครับเอากระดาษมาวางเสร็จนะครับมันสามารถที่จะโยกได้ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่ได้แปะมันนะครับ เราก็เอากระดาษกาวเนี่ยมาเตรียมไว้นะครับ ดึงไว้เป็นชิ้นเล็กๆไว้ แล้วให้เอาไม้ทีนะครับไปวางทาบให้ได้ระดับ เท่านี้คุณก็สามารถที่จะ โยกกระดาษให้มันขนานกับไม้ทีได้แล้วใช่ไหมฮะพอโยกให้มันขนานเสร็จปุ๊บ เราก็ จะเห็นว่าเส้นนี้มันอยู่ต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็แปะกระดาษกาวลงไปที่ข้างบนก่อนนะครับอย่าเพิ่งแปะข้างล่างนะครับเราแปะข้างบนเสร็จเพื่อให้กระดาษมันเรียบ นะครับให้มันเรียบ ให้เราลูดไม้ทีลงมาค่อยๆลูดนะครับอย่าให้มันแรงรูดลงมาให้กระดาษมันเรียบติดกับพื้นให้เหลือพื้นที่ข้างล่างนิดนึงเพื่อให้แปะกระดาษกาวได้แล้วหลังจากนั้นเราจึงค่อยแปะ เท่านี้ก็เป็นการติดตั้งกระดาษ เรียบร้อยแล้วโดยใช้กระดาษกาวนะครับอย่าลืมนะครับใช้กระดาษกาวทึบอย่าใช้กระดาษกาวใสมันมันมันเหนียวไป แล้วแปะนิดเดียวให้โดนกระดาษนิดเดียวให้มันแค่อยู่จะไปแปะลึกเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวกระดาษเสียหายนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอในวิดีโอถัดไปนะครับอย่าลืมนะครับทักษะคือสิ่งที่พัฒนาได้แค่ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆแล้วเราจะชำนาญ